สวัสดีครับวันนี้มาเรียนรู้เรื่องเศษส่วนพหุนามนะครับเศษส่วนพหุนาม เรื่องการบวกการลบเศษส่วนพหุนามนะครับตอนที่1/2นะครับตัวอย่างเช่น3ส่วน 3y เป็นเศษส่วนพหุนามตัวที่1 1ส่วน 4y เป็นเศษส่วนพหุนามตัวที่2มาบวกกัน หรือลบ2ส่วน y นี่คือ พหุนามตัวเศษส่วนพหุนามครับตัวที่1 5ส่วน 6y เป็นเศษส่วนพหุนามตัวที่2มาลบกันนะครับในการบวกการลบกันในมีเงื่อนไขไงดูตัวอย่างครับให้ดูหลักการคิดสักนิดหนึ่งครับหลักการคิดนะครับ ข้อ 1นำตัวส่วนของพหุนามแต่ละตัวนะครับมาหาคลอนอ คิดเหมือนเศษส่วนที่เราเคยเรียนมานะครับนำตัวส่วนนะครับมาหาคลอนอ ข้อ 2ทำตัวส่วนของพหุนามให้เป็นคลอนอเท่านั้น หมายความเมื่อเราหาคลอนอได้แล้วทำตัวส่วนของ เศษส่วนพหุนามแต่ละตัวให้เป็นคลอนอตัวส่วนเป็นคลอนอนะครับ ข้อ 3การบวกการลบให้นำเฉพาะตัวเศษของแต่ละพหุนามมาบวกกันบวกลบกันหมายความว่าตัวส่วนต้องเป็นคลอนอเรียบร้อยแล้วนะครับเราถึงเอา ตัวเศษของพหุนามแต่ตัวมาบวกกันนะครับ ข้อ 4 ถ้าทำได้ก็ทำให้เศษส่วนอย่างต่ำ นะครับ โอเคครับดูตัวอย่างครับ a ส่วน b บวก c ส่วน d นี่คือเศษส่วนนะครับ ในการบวกกันก็ทำส่วนเป็นคลอนอคลอนอคือ b คูณ d นะครับก็แสดงว่าตัวแรกนี่ b ต้องเกิดจากเอา d คูณทั้งเศษและส่วนเอา d มาคูณทั้งเศษและส่วนนะหลักการคูณนะครับส่วน c ส่วน d ทำส่วนเป็น bd ก็ต้องเอา b มาคูณทั้งเศษและส่วนนะด้านนี้ b คูณ c b คูณ d เสร็จแล้วเมื่อส่วนเท่ากันแล้วก็บวกกันได้นะครับ อ่ะ ดู โจทย์เลยครับ ข้อ 1 ครับ จงหาค่าเศษส่วนพหุนามต่อไปนี้นะครับ6ส่วน 8x บวก5ส่วน 2y นะครับ6บวก6ส่วน 8x ก็คือ a ส่วน b พูดง่ายๆ5ส่วน 2x ก็คือ c ส่วน d นะครับขั้นแรกเราไปหาคลอนอก่อนนะครับดูคลอนอตอนแรกก็หาคลอนอ เอา 8x กับ 2x มาหาคลอนอ หาแล้วก็ได้ 8x เหมือนเดิมการหาเอาจำนวนมาคิดก็ได้ครับ ตัวที่หาร8กับ2ได้ก็คือ ตัวไม่ใช่ครับหาเอา8กับ2หาคลอนอขออภัยนะครับเร็วไปนิดนึง ถ้าลืมนะเอา8กับ2มาหาคลอนอ เอา2หารนะ2 4 8 2 1 2ถูกไหมครับ ได้แล้วครับเสร็จแล้วเนี่ยก็เอาทุกตัวนี้คูณกันหมดครับ มันก็ได้8นั่นเองที่มาคือ8นะครับมีได้8จำนวนได้8แล้วก็ใส่ x ครับเพราะ x เป็นตัวประกอบร่วมแล้วก็ใส่ x เลยทันคลอนอคือ 8x โอเคไหมครับทันฮะ ต่อไปครับทำตัวส่วนเนี่ยให้เป็น 8x ตัวแรกนี้ 8x แล้วไม่ต้องครับนะครับทำตัวหลังครับ 2x เอา 2x ไปหาร 8x ได้อะไรครับได้4ก็เอา4มาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับโอเคนะครับดูนะครับ นี่ครับตัวแรก6ส่วน 8x นักเรียนเอา1มาคูณทั้งเศษและส่วนก็ได้หรือไม่คูณก็ได้นะครับ ตัวที่2 5ส่วน 2x นะครับเอานี้เอา 2x ไปหาร 8x ได้4เอา4มาคูณทั้งเศษและส่วน4 5 20 4 2เป็น8 4คูณ 2x ได้ 8x นะครับผลลัพธ์ที่ได้คือ ตัวนี้เหมือนเดิมก็6ส่วน 8x ส่วนตัวนี้20ส่วน 8x ทันไหมครับนะครับ สังเกตเมื่อส่วนเท่ากันแล้วเราก็บวกลบกันได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้น เท่ากับ6ส่วน 8x บวก20ส่วน 8x ทันนะครับ6บวก20ได้26ส่วน 8x คราวนี้ถ้าเราทำเศษส่วนต่ำได้กระทอนครับนะครับ เอาแม่2ครับ2 1 2 2 3 6อันนี้ก็2 4 8ทันนะครับคำตอบสุดท้ายสมบูรณ์นิดนึงครับ13ส่วน 4x โอเคไหมครับได้นะครับ ไม่งงนะครับ ผมขอลบนะครับ ดูข้อต่อไปครับ ครูปรับใหม่ครับ เอา9นะฮะ7 2ดูตัวนี้ครับ9ส่วน 7x บวก2ส่วน 5x ขั้นแรกหาคอรนอเอา 7x กับ 5x มาหาคอรนอนะครับ7กับ5ไม่มีอะไรหารได้ก็7คูณ5ได้35นะครับส่วน x เป็นตัวประกอบร่วมก็ใส่ x เลยครับนะฮะก็ได้คอรนอคือ 35x ตรงนี้ไม่งงนะครับ ต่อไปทำ 7x เป็น 35x ทำ 5x เป็น 35x แล้วก็ 7x หาร 35x 7หาร35ได้5 x หาร x หายไปถูกไหมตัวนี้เอา5มาคูณทั้งเศษส่วน ต่อตัวนี้ เอา5ไปหาร35ได้7ถูกไหมครับ x หาร x หายไปก็7มาคูณทั้งเศษส่วนหรือเราสังเกตการคูณไขว้กันนะครับเอา5คูณนี้ ส่วน7คูณนี้นะครับ ดูครับ เอา5คูณตัวแรกนะคูณทั้งเศษและส่วนส่วนตัวหลังนี้2ส่วน 5x เอา7คูณทั้งเศษและส่วน ตัวแรก5 9 4 5ตัวบนนะตัวล่างก็ได้ 35x อันนี้7 2 14 14ส่วน 35x เห็นไหมครับ เสร็จแล้ว2นี้บวกกันได้เลยคำตอบเท่าไหร่ครับ59ส่วน 35x ถูกไหมครับดูนะครับ นี่ครับ59ส่วน 35x ก็ตอบ โอเคนะครับได้นะครับไม่งงนะข้อนี้ ข้อต่อไปครับผู้ปรับ ไปจำนวนลบบ้างนะครับ เอาเนี่ยกันนะ7เอาให้กันลบ2ลบ2ส่วน 5x บวก2ส่วน 4x นะครับ เราหาคอรนอคอรนอคือ 5x กับ 4x มาหาคอรนอครับก็ได้อะไรครับ5กับ4ไม่มีหารได้ยกเว้น1นะครับ9 5คูณ4ได้20ก็ได้ 20x นั่นเองนะครับ โอเคนะครับจะได้ไวขึ้นทำตัวส่วนเป็น 20x อันนี้ก็เอาอะไรคูณครับเอา4คูณเศษและส่วน ส่วนนี้เอา5คูณเศษและส่วนเราก็จะได้เลยครับดูครับ เห็นไหมตัวแรกก็กลายเป็นลบ8ส่วน 20x ส่วนตัวหลังก็คือ10ส่วน 20x เศษ2นี่รวมกันลบ8บวก 10x แล้วก็ตอบ2ส่วน 20x ถูกไหมครับ นี่ครับฐานะใน2ส่วน 20x คราวนี้เราทอนได้ก็ทอนครับเป็นเศษส่วนต่ำนะครับ ก็เท่ากับนะครับ1ส่วน 10x ถูกไหมครับ1ส่วน 10x โอเคนะครับไม่งงนะครับ ผมขอลบทิ้งครับ ข้อต่อไปครับผมยอมปรับเป็นจำนวนลบมากขึ้นนะครับ เอาละครับนี่นะเริ่มนะ ลบ2ส่วน10ลบ2ส่วน 10x ลบ6ส่วน 4x มีค่าอะไรก็เอา 10x กับ 4x มาหาคอรนอนะครับ 10x กับ 4x มาหาคอรนอเอาใส่ x ก่อนเอา10กับ4มาหาคอรนอเอาตัวเลขนะครับจำนวนนะฮะ ถ้านักเรียนลืมก็เอา10กับ4อย่าไปใช้10คูณ4ได้40ไม่เอานะครับ เอา2หารนะครับ2 5 10 2 2 4เสร็จแล้วคูณกันเลยครับ2 5เป็น10 10 2ได้20นี่ครับ เอามาคูณกันนะคูณ 2 5เป็น10 10 2 20เพราะฉะนั้นครนคือ 20x โอเคนะครับทันนะ ต่อไปครับตัวนี้ก็เอา2คูณด้วยเศษส่วนถูกไหมครับส่วนนี้เอา5คูณด้วยเศษส่วนเราก็จะได้ นี่ครับ2 2เป็น4อันนี้ก็5 6 30นะครับเครื่องหมายนะครับใส่ไปลบ4ส่วน 20x ตัวนี้ก็ได้ลบ30ส่วน 20x ลบ4รวมมาลบ30เป็นหนี้4บาทกับเป็นหนี้30รวมกับเป็นหนี้34ลบ34ส่วน 20x นั่นเอง ดูนะครับ นี่ครับได้ลบ34ส่วน 20x ปรากฏว่ามันทอนได้เราทอนต่อครับ ก็ตอบให้สมบูรณ์นิดหนึ่งเท่ากับ ลบ แม่2ตัดนะ2 1 2 2 7 14ก็ได้ลบ17ส่วน 10x โอเคไหมครับ คำตอบสุดท้ายนะ คำตอบสุดท้าย โอเค ได้นะครับไม่งงนะคำตอบลบ17ส่วน 10x อีกสักข้อหนึ่งครับ ไม่ยากกันไปนะครับ ขอเลขที่มีลงนะ ข้อนี้ดูครับ11ส่วน 10x ลบ6ส่วน 5x แล้วก็ 10x กับ 5x หาครนครับ5กับ10หาครนแม่5หาร5 2 1การครนคือ10นั่นเองนะครับ 10x ตรงนี้ไม่งงนะครับ10กับ5หาครนจำนวนเอา10กับ5มาหาได้10นะครับส่วน x เป็นตัวประกอบร่วมเราก็ใส่เลยครับคำท่านครนคือ 10x นะครับต่อไปตัวนี้แม่งอะไรมาคูณจะเป็น1คูณ1 1 1มาคูณด้วยเศษส่วน ส่วนนี้เอา2มาคูณด้วยเศษส่วนนะครับ เราก็ได้เป็น11ส่วน 10x เอาถ้า1คูณนะทั้งเศษและส่วน อันนี้เอา2คูณด้วยเศษและส่วน ก็ได้เป็น ตัวแรกได้11ส่วน 10x ตัวหลังได้ลบ12ส่วน 10x ถ้าเราเครื่องหมายมาด้วยนะฮะเครื่องหมายมาพร้อมนะ สุดท้ายครับ ก็กลายเป็น11ส่วน 10x ลบ12ส่วน 10x มี11บาทใช้12บาทกับเป็นหนี้เขาก็ตอบลบ1ส่วน 10x โอเคไหมครับ แนวทางในการเรียนรู้วันนี้นะครับหลักการคิดง่ายๆไม่มีอะไรนะครับนักเรียนขั้นแรกเราจะเอาตัวส่วนมาคารนอก่อนในการบวกลบเศษส่วนนะฮะ เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วนะครับคือทำตัวส่วนทุกตัว ทุกพหุนาม เศษส่วนพหุนามแต่ละตัวให้ตัวส่วนเป็นครนอ เมื่อทำเสร็จแล้วก็คือ เอาตัวเฉพาะตัวเศษมาบวกลบกันแต่ในการทำครนอนักเรียนอะไรมาคูณต้องคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะครับอย่าลืมนะครับตามนี้ครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ สำหรับในนี้ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ